จุดประสงค์ 1. เพื่อการศึกษาระบบทางเดินอาหารของกบ 2. เพื่อการเรียนรู้กระบวนการย่อยอาหารของกบ และ 3 เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของระบบทางเดินอาหารของกบ อุปกรณ์ในการทดลอง 1. กบ 2. ถาดพาราฟีน 3. ถุงมือ 4. อุปกรณ์ที่ใช้ผ่า 5. เข็มหมุด และ 6. ทิชชู่ วิธีการทดลอง ขั้นตอนแรกเราจะนำกบไปล้างก่อนผ่า หลังจากนั้นจะนำกบมาวางไว้บนถาดพาราฟีน และใช้เข็มหมุดปักที่ขาทั้ง4ด้านของกบเพื่อยึดลำตัวไว้ และเราจะเริ่มผ่าจากบริเวณหนังท้องของกบเป็นตัวที และใช้เข็มหมุดมาปักเพื่อยึดไว้ และต่อมาเราจะมาเริ่มผ่าบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องของกบกันค่ะ จากนั้นเราศึกษาอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารของกบค่ะ มาศึกษาทางเดินอาหารของกบกัน ผลการทดลอง กบจะเริ่มกินอาหารจากปาก ส่งต่อไปที่คอหอย และจะส่งต่อไปที่หลอดอาหาร เพื่อไปย่อยอาหารที่กระเพาะอาหารโดยเอนไซม์ หลังจากนั้นอาหารที่ถูกย่อยแล้ว จะถูกส่งต่อไปที่ลำไส้เล็ก และลำไส้เล็กจะดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด และลำไส้ใหญ่จะดูดซึมน้ำและเกลือแร่จะเหลือแค่กากอาหารที่เป็นของแข็ง จะส่งต่อไปยังไส้ตรงเพื่อรอขับถ่ายทางทวารหนักนั่นเองค่ะ สรุปผลการทดลอง กบจะเริ่มกินอาหารจากปาก โดยใช้ลิ้นที่ยาวและเหนียวตวัดจับเหยื่อเข้าปาก ฟันเล็กๆบนขากรรไกรบนจะช่วยยึดเหยื่อไว้แต่ไม่ใช้เคี้ยว ซึ่งกบจะกลืนอาหารทั้งชิ้นโดยมีน้ำลายช่วยให้กลืนได้ง่าย เป็นจุดเริ่มต้นของการย่อยอาหารทางกายภาพก่อนส่งต่อไปยังคอหอย ต่อมาอาหารจะถูกส่งต่อไปยังคอหอย ซึ่งทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอาหารจากปากไปสู่หลอดอาหาร ควบคุมทิศทางไม่ให้อาหารเข้าสู่หลอดลม โดยฝาปิดหลอดลมจะปิดเมื่อกบกลืนอาหารเพื่อป้องกันการสำลัก ต่อมาอาหารจะถูกส่งมาที่หลอดอาหาร ซึ่งเป็นท่อกล้ามเนื้อสั้นๆ ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารจากคอหอยลงสู่กระเพาะอาหาร โดยอาศัยการบีบตัวของกล้ามเนื้อ ช่วยดันอาหารลงไปอย่างต่อเนื่อง ต่อมาจะถูกส่งมาที่กระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นอวัยวะหลักในการย่อยโปรตีน โดยหลั่งกรดเกลือและเอนไซม์เพปซิน ซึ่งช่วยย่อยโปรตีนให้แตกตัว กระเพาะยังบีบตัวเพื่อคลุกอาหารให้เข้ากับน้ำย่อย จนเปลี่ยนเป็นไคม์ซึ่งเป็นอาหารกึ่งเหลว ก่อนส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กเพื่อย่อยและดูดซึมต่อไป ต่อมาลำไส้เล็กจะเป็นส่วนสำคัญของการย่อยและดูดซึมอาหาร ซึ่งดูโอดีนัมจะรับน้ำดีจากตับเพื่อย่อยไขมัน และรับน้ำย่อยจากตับอ่อนเพื่อย่อยแป้งไขมันและโปรตีน ส่วนไอเลียมจะเป็นส่วนยาวที่ผนังมีเส้นเลือดมาก ทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารทั้งหมดเข้าสู่กระแสเลือด หลังจากผ่านลำไส้เล็ก สารอาหารส่วนใหญ่จะถูกดูดซึมหมดแล้ว ต่อมาลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ดูดน้ำและเกลือแร่ที่เหลือจากการย่อยอาหาร ทำให้กากอาหารเริ่มแข็งตัวมากขึ้น ลำไส้ใหญ่ยังรวบรวมของเสียเพื่อเตรียมส่งต่อไปยังไส้ตรง ต่อมาไส้ตรงจะทำหน้าที่เก็บกากอาหารที่ผ่านการดูดน้ำจากลำไส้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว เป็นที่พักของเสียก่อนจะถูกขับออก โดยไส้ตรงจะบีบตัวเพื่อเตรียมส่งของเสียออกไปยังโคอาคาหรือทวารหนัก และสุดท้ายทวารหนักจะเป็นช่องเปิดสุดท้ายของกบ ใช้ร่วมกันทั้งระบบย่อยอาหาร ระบบปัสสาวะ และระบบสืบพันธุ์ กากอาหารจะถูกขับออกจากร่างกายผ่านโคอาคา ทำให้กบมีเพียงช่องเปิดเดียวสำหรับการขับถ่ายทั้งหมด อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารของกบ 1. ตับ สร้างน้ำดีเพื่อช่วยย่อยไขมัน 2. ถุงน้ำดี อวัยวะสีเขียวขนาดเล็กใต้ตับ ทำหน้าที่เก็บน้ำดีก่อนจะปล่อยไปยังลำไส้เล็ก 3. ตับอ่อน หลั่งเอนไซม์ย่อยอาหารเพิ่มเติมส่งไปยังลำไส้เล็ก